สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii 888 กันอีกแล้วนะคะ ช่องไก่ 888 วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อ แนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเราจะมานำเสนอ เลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างคือเลขที่จะไม่มาใน2ตัวล่างนะคะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะ สำหรับเลขดับล่างสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทางช่องเราใช้มายาวนานหลายปีนะคะ เป็นสูตรดับล่างที่เดินดีมากนะคะ นานๆถึงจะหลุดเป็นบางงวดนะคะ อย่างเช่นดับล่าง4นะคะ 2ผลรางวัล2ตัวล่างออก14งวดนี้ดับล่างหลุดนะคะ แต่งวดต่อมาก็เดินอีก2งวดนะคะ2งวด3งวดนะคะ แล้วเราให้ดับล่าง0ผลรางวัล2ตัวล่างออก70นะคะ งวดนี้ก็หลุดอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เดินยาวนะคะ เดินยาวติดกันหลายงวด งวดล่าสุดวันที่16ตุลาคม2564เลขดับล่างเลข0นะคะ ผลรางวัล2ตัวล่างออก38นะคะ ดับผ่านนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขดับลดต้นทุนกันนะคะ เลขดับล่างประจำวันที่1พฤศจิกายน2564นี้นะคะ เลขดับล่างคือเลข6นะคะ เลข6จะไม่มาใน2ตัวล่างนะคะ แต่ถ้าเราไปดูของอาจารย์ท่านอื่นบางสูตรนะคะ ก็จะได้เลขเด่นล่างคือเลข6นะคะ เอาละค่ะ เอายังไงดีล่ะคะทีนี้ เลขเด่นชนดับ เลขดับชนเด่นนะคะ ยังไงก็ถ้า6เด่นก็ให้เลือกเด่นเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าดับก็มีโอกาสหลุดได้นะคะ แต่สำหรับสูตรนี้นานๆจะหลุดสักทีนะคะ ก็เป็นสูตรที่น่าเชื่อถือได้ 100% นะคะ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขดับล่างจะช่วยลดต้นทุนได้นะคะ ค่ะ ก็ขอฝากเลขดับล่างเลข6นี้ไว้ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณากันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ ชื่นชอบตัวเลขในการเสี่ยงโชค ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kaiii 888 กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ และทางช่องก็จะมานำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ